ซาโลมองบอพลองส์สวัสดีเจ้าชายสุดหล่อของฉัน Duke เติ้งเหวยมาแล้วกับลุคเจ้าชายสูงศักดิ์ในงาน Paris Fashion Week Dior สองพันยี่สิบหก Spring Summer Show หนึ่ง ตุลา ในฐานะ Dior Global Beauty Ambassador ผู้คร่ำหวอดในวงการแฟชั่น Lady X Gaga คนตาม หกแสนสามหมื่นหกพัน คนองข่าวเติ้งเหวยของเราได้รับเชิญติดต่อกันเป็นปีที่ สอง จาก Dior การแต่งกายครั้งนี้เป็นชุดหรูเหนือฤดูกาลตั้งแต่สไตล์คุณชายผู้ดีแห่ง Dior ไปจนถึงเจ้าชายในวังสุดสง่า ถ่ายทอดผลงานการออกแบบของสอง Creative Director Kim Jones และ Jonathan Anderson สุภาพและเข้ากันอย่างลงตัวได้อย่างสมบูรณ์แบบเรียกได้ว่าเต็มสิบไม่หัก นี่อาจไม่ใช่คลิปสั้นๆ แต่ถ้าคุณดูจนจบ เชื่อว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณตลอดไป จากความสำเร็จของเขาใน อี พี หนึ่ง ที่เล่าให้ฟัง มารู้จักเขามากขึ้นกันค่ะ กับเรื่องราวที่คุณอาจยังไม่รู้ เติ้งเหวย เบื้องหลังรอยยิ้มอ่อนโยนกว่าจะมาถึงวันนี้เขาผ่านอะไรมามากมาย นี่คือเรื่องราวของคนที่พิสูจน์แล้วว่า ความพยายามไม่เคยทรยศใคร เด็กหนุ่มจากเมืองเล็กๆ สู่ขวัญใจแฟนๆทั่วโลก เติ้งเหวยเป็นนักแสดงในสังกัดบริษัทเสี่ยวเจียง Film and Television Media Culture ในปักกิ่ง เกิดวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ หนึ่งเก้าเก้าห้า อายุประมาณ สามสิบ ปี ที่ประเทศจีน คนจีนเชื้อสายฮั่น เมืองฮูฮอตเขตปกครองตนเองมองโกเลียในดื่มไม่เก่งนะ แพ้แอล ราศีมีนปีกุล หนัก หกสิบห้า กิโลกรัมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร เลี้ยงแมวพันธุ์สฟิงซ์ชื่อพอล เมนูโปรดเค้กของหวานน้ำหวานสุกิยากิ ชอบสีม่วง จบจากมหาวิทยาลัยจงซี่ หรือ The Central Academy of Drama สาขาการละครเต้นรำ ในกองถ่ายเติ้งเหวยเป็นคนจริงจังและรอบคอบ แต่พอออกจากกอง เป็นคนที่สดใสยิ้มเก่งพูดเร็วมีชีวิตชีวาสำหรับเขาบ้านคือ safe zone เขาเล่นเกม ดูหนัง เล่นกับแมว วิดีโอคอลหาครอบครัวและเพื่อนทำให้รู้สึกผ่อนคลายและเป็นอิสระ ห้า มิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด วันเกิดไดมอนด์ชื่อแฟนคลับของเขาไดมอนด์เพชร สาเหตุที่ใช้ชื่อนี้เพราะว่าเขาหวังว่าความสัมพันธ์ของเขากับแฟนจะล้ำค่าราวเพชร อยู่เคียงข้างกันและกันเติบโตเป็นแรง support ที่เข้มแข็ง เป็นแสงสว่างของกันและกันตลอดไปไม่เปลี่ยนแปลง อ้างอิงบทสัมภาษณ์ของเติ้งเหวยกับ Element Magazine เดือนกันยายน เขาชอบการแสดงมาโดยตลอด เพราะสามารถสัมผัสชีวิตที่แตกต่างออกไปผ่านบทตัวละครต่างๆ ติดตามผลงานของเขาแล้วคุณจะสัมผัสได้ถึงความทุ่มเทพยายามของเขาที่ใส่ลงไปอย่างมาก แบบชัดเจนในยุคอินเทอร์เน็ตปัจจุบัน นักแสดงต้องเผชิญการทดสอบในมิติที่มากขึ้น รวมถึงทักษะการแสดง การพูดถึงรูปลักษณ์ภายนอก และแม้แต่ตัวตน เติ้งเหวยกล่าวว่า นี่น่าจะเป็นปัญหาที่ศิลปินทุกคนต้องเผชิญในสภาพแวดล้อมทั่วไปของยุคสมัย การแข่งขันเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ แต่คำตอบของเขาคือ ถ้าอย่างนั้นก็ทำทุกอย่างในมือคุณให้ดี สะท้อนถึงหัวใจที่อ่อนโยนแต่หนักแน่น เขาเลือกใส่ใจทุกบทบาททุกผลงาน หวังว่าเมื่อผลงานของเขาปรากฏทุกคนจะเห็นถึงความตั้งใจสำหรับเขาแค่นี้เพียงพอแล้ว เขายกตัวอย่างว่าคนสองคนมีบุคลิกภาพไม่เหมือนกัน นี่คือนิสัยส่วนตัวของฉัน คุณเกลียดฉัน ไม่ใช่เรื่องของฉัน และนี่คือเติ้งเหวย ผู้ชายพูดน้อยแต่สื่อสารทุกอย่างผ่านแววตา ภายนอกสงบนิ่งแต่มีหัวใจอ่อนโยนพร้อมให้คุณเปิดใจต้อนรับเอ็นดู แล้วคุณจะรู้ว่าสมคำล่ำลือ ติดตามต่อ อี พี สาม ค่ะ ถ้าชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้ เราไม่กดติดตามไว้ เราอาจไม่ได้เจอกันอีกนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สร้างแรงบันดาลใจไปด้วยกันนะคะ แนนแปะผลงานและช่องทางติดตามน้องไว้ให้เรานะคะ กินเที่ยวตามใจแนน บ๊ายบายค่ะ